สวัสดีครับ วันนี้นะครับเพชรสักนะซังกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ จะมาพาเพื่อนๆไปเจอกับปลาชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือปลาหมอแคระ ปลาหมอแคระเป็นปลาที่ผมชื่นชอบมากเลยนะ แต่ว่าห่างหายการเลี้ยงมา เกือบ10 ปีได้เลยมั้ง เพราะว่าหลังๆไม่ค่อยได้เลี้ยง เพราะว่ามัน ไม่ค่อย เห็นใครเอามาขาย เวลาชนิดที่คนเขามาขายก็เป็นชนิดที่เราไม่ได้ถูกใจนะ เพราะว่าปลาหมอแคระเนี่ยมันมีหลายชนิดนะครับ วันนี้ เห็นร้านเพื่อนเอา trifasciata มาขายนะครับ ซึ่งมันเป็นปลาหมอแคระชนิดแรกนะครับ ที่ผมได้เอามาเลี้ยง ก็เลย ไปซื้อเขามาเลี้ยง นั่นแหละ <laughs> ก็เลยเอามาทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับ งั้นเดี๋ยวเรา มาทำความรู้จักกับพวกปลาหมอแคระที่ผมเคยเลี้ยงก่อนเลยดีกว่าดีไหม เดี๋ยวพาไปดูก่อนเลยว่าทำไมผมถึงมาเลี้ยงปลาหมอแคระแรงบันดาลใจผมมาจากไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เริ่มเลี้ยงไม้น้ำใหม่ๆนะครับ โอ้ ตั้งแต่ปี 06 เนี่ยตั้งแต่ปี 06 คือก็เลี้ยงไม้น้ำมาได้สักพักแล้วนะ แล้วก็ได้มาเจอ กับกระทู้นี้ในเว็บบอร์ดไม้น้ำ เด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักว่ามีเว็บบอร์ดไม้น้ำนะครับ เมื่อก่อน aquaclub.net แล้วเราก็จะมาเจอกับตู้ใบนี้นะครับ ของคุณ Angel 007 นะครับ นี่เขาจัด ตู้แนวนี้ คิวมาน่าวัลเล่ แล้วผมก็ได้มาพบกับปลาชนิดนี้ครับ ปลาหมอแคระ trifasciata มาเห็นจากกระทู้นี้แหละ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจนะครับว่า เราจะหามาเลี้ยงให้ได้ เราจะเพาะพันธุ์มันให้ได้นะครับ ก็เลยเป็นปลาหมอแคระชนิดแรกนะครับ ที่ได้เลี้ยง ไปซื้อจากร้านออฟฟิศ ปีไหนวะ จำไม่ได้แล้วเรียนอยู่ปี 2 มั้ง เรียนมหาลัยอยู่อะ เขามีอัปเดตให้ดูไหม นี่ โยมามัวนะครับ ไตฟ้าทางแดง เมจิต้า ไบเทเนต้า ก็รู้จักปลาหมอแคระจากกระทู้นี้แหละครับ ก็เลยทำให้อยากเลี้ยง แล้วก็เลยไปซื้อมาเลี้ยง มาทำความรู้จักกับปลาหมอแคระกันก่อนนะครับ ปลาหมอแคระส่วนมากจะเป็นปลาสกุล Apistogramma นะครับ ซึ่งมาจากทวีปอเมริกาใต้นะครับ แล้วก็จะมี พวกสกุล นันนาคาร่า ไมโครจิโอฟากัส ไอวานาคาร่า อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ เทียนาคาร่า ซึ่งพวกนี้จะมีสปีชีส์ไม่เยอะเท่าพวกApistogramma นะครับ ซึ่งเราก็ยังถือว่าเป็นปลาหมอแคระอยู่ ไดคอสซัสด้วยอีกตัวนะครับ แล้วก็ สกุลหมอแคระของ แอฟริกานะครับ ซึ่งจะพบในพวกแอฟริกากลาง พวกลุ่มแม่น้ำคองโกอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นพวก เววิก้าโคมิสนะครับ นาโนโคมิสอะไรนะครับ อะไรพวกนี้ นะครับ เรามารู้จัก ปลาตัวแรกที่ผมเลี้ยงกันนะครับ ก็ trifasciata นะครับ เป็น Apistogramma แล้วก็ เป็นชนิดแรกเลยที่อย่างที่บอกว่าไปดูกระทู้ของคุณแองเจิลมานะครับ แล้วก็ไปซื้อมา แล้วก็ชนิดที่2ที่เลี้ยงก็คือ แรม หมอแรมเนี่ยนะครับ หมอแรม เพราะว่า มันเพาะง่ายมากเลย ก็เลยเป็นปลาหมอแคระที่ราคาไม่แพงมาก แล้วทุกคนก็สามารถหามาเลี้ยงได้ ทุกวันนี้มีหลายสีมากนะ มีสีทอง มีสีน้ำเงินนะครับ อันนี้จะเป็นเรียกเยอรมัน บูแรมนะครับ แรมแบบธรรมดาเลย พัฒนามาจากแรมป่า มันมีสีฟ้า เพราะแรมป่ามันจะออกเหลืองๆหน่อย ไม่ค่อยเหมือน ก็ ชนิดที่2ที่มาเลี้ยงนะครับ ก็คือพวกคาคาทอยเดส คาคาทอยนี่ หลังๆผมจะไม่ค่อยชอบ เพราะว่าเขาจะเป็นปลาใหญ่ แต่ทีนี้ถ้าเทียบกับพวกไตรฟาสกับพวกไบเทเนต้ากับพวกอากาซีไอพวกเนี้ย ปากคาคาทอยเขาใหญ่มาก ทีนี้ คือทุกชนิดกินกุ้งได้หมดแหละ แต่เพียงแต่ว่าคาคาทอยนี่กินล้างผลาญได้เหมือนพวกอะโดเกต้าเลย คือคาคาทอยกินยามาโตะได้ เหมือนพวกพาวเชอร์อะไรพวกนี้ถ้าตัวใหญ่มากก็จะกินได้ แต่พวกไบเทเนต้ากับพวกไทฟาสอะไรพวกนี้เขาจะไม่ไปยุ่งกับยามาโตะ แต่คาคาทอยเนี่ยเห็นกับตาเลยว่านั่งกัดยามาโตะกินให้เห็นเห็นเลย ผมก็เลยไม่ค่อยนิยม ไม่ค่อยอยากจะเลี้ยงเท่าไหร่ทั้งที่มันเป็นปลาเลี้ยงง่ายนะ แต่มันมีปัญหา มันชอบกิน แล้วก็ ชนิดที่เลี้ยงง่ายชนิดนะครับที่เคยเลี้ยงก็คือโบเรลแต่ตัวนี้น่าจะ โอปอลไหมไม่แน่ใจนะ มันหน้าไม่แดงแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหลืองแบบโบเรลธรรมดาเพราะปกติโบเรลธรรมดาหน้ามันจะเหลืองอ่อยเลย โบเรลรีไอเนี่ยครับกับโอปอลคือพันธุ์เดียวกันเพียงแต่ว่า โอปอลนี่พัฒนาให้หน้าแดงขึ้น คือเขาคัดเลือกสายพันธุ์จนมันแดงหน้ามันออกมาเป็นลายแดงๆนะครับ กัสซีไอนะครับ เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่เคยเลี้ยง มันจะดุกว่าพวกไทฟาสกับไบเทียนเนต้าหน่อยแต่ว่าคือกัสซีไอมันกัดกันเองไล่ปลาอื่นบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ากระกุ้งมันก็อาจจะกินกุ้งแคะบ้างถ้ามันหาอาหารไม่ได้พออะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยไปยุ่งกับยามาโตะ อันนี้ อีกพันธุ์ที่ชอบมากเลยนะครับ เมื่อก่อนเขาจะเรียกริโอมามัวนะครับ ปัจจุบันเขามีชื่อวิทย์ใหม่เป็นอีดีทูล่านะครับ เป็นคล้ายๆไตฟาสนะครับแต่ว่าหางเขาจะสีแดง มีกระโดงอะไรเหมือนกันหมดแต่ตัวจะไม่ฟ้าเคลือบฟ้าเท่าไตฟาส และหางจากไตฟาสหางไม่มีสีอันนี้จะเป็นหางมีสีแดง แล้วก็ ผาที่ชอบมากที่สุดเลย ชอบที่สุดเลยในบรรดาปลาหมอแคระ ไดมันเต้นะครับ เอเลโนมพีเจนะครับชื่อวิทย์ Apistogramma เอเลโนมพีเจ เมื่อก่อนเขาจะเรียกไดมันเต้ คือเป็นปลาสีฟ้า มีกระโดงหลัง เนี่ยผมจะชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นนะ ไม่ค่อยเห็นใครเอามาขาย แล้วก็ไบเทียเนต้านะครับจริงๆไบเทียเนต้านี่เป็นปลาชนิดที่2ที่3ที่เคยเลี้ยงเลยแหละ เพียงแต่ว่าไบเทียเนต้ามันจะมีหลายแหล่ง จะเลี้ยงแค่พวกเปรูเป็นส่วนใหญ่เพราะว่า พวก ไบเทียสายบราซิล ไม่มีตังค์ซื้อ เพราะว่าไบเทียสายบราซิลมันจะแพงมาก คือสมัยนั้นอะเป็นแค่นักศึกษา ไบเทียเปรูถ้าสวยๆหน่อยก็คู่เป็นพันเหมือนกันนะ แต่พวกไบเทียเตเฟ่พวกอะไรของบราซิลเนี่ย มันหลักหลายพันอยู่ ไบเทียเปรูมันยังมีแบบหลักร้อยไปปลายอะไรเงี้ยเกือบพันอะไรเงี้ยแบบใหญ่ๆหน่อยก็ยังเป็นพัน แต่ว่ายังไม่ได้แบบโหดแบบพวกไบเทียเตเฟ่ แล้วก็สมัยนั้นมันจะมีเยอะเหมือนกันนะ มี แล้วก็อีกตัวที่ได้เลี้ยงคือพวกอิลิเด้ นี่ตอนนั้นมันจะมีเข้ามาแบบล็อตใหญ่มากเลยแล้วมันราคาสูงมาก แล้วมันจะมีพวกวัวเปสไอที่เคยแพงๆปนมาแล้วก็ไปคัดมาเลี้ยง อันนี้นะครับในรูปวัวเป็ดไอ อิลิมันจะเหมือนอิลิเด้แต่อิลิเด้มันจะหางกลมนะ อิลิเด้มันจะหางกลมวัวเป็ดไอมันจะหางแฉก คือมันจะปนมาเราก็ไปคัดออกมาได้ พอไปคัดมามันก็ไม่แพงเหมือนตอนที่เราไปซื้อที่เขาเอาวัวเป็ดไอมาขาย ต่างหากพอเขาเอามาขายต่างหาก มันจะแพงกว่าแต่ว่าไอตัวที่เราไปคัดมาจากอิลิเด้มันไม่สวยเท่าพวก ตัวที่เป็นที่เขาจับมาเป็นวัวเป็ดไอคือไม่แน่ใจว่าเป็นสกุลย่อยป่ะจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน แล้วก็ มาถึงสกุล ไดคอซัสนะครับ ไดคอซัสนี่ เคยเลี้ยง แค่ฟิลาเมน มันน่ารักนะแต่ว่าตอนนั้นลงไปในตู้นะมันกินกุ้งหมดตู้เลยกุ้งแคะ เกลี้ยงเลย โหดมากค่อยๆกินแหละสงสัยให้อาหารไม่พอ ก็แต่ก็เป็นปลาที่แบบไม่ยุ่งกับปลาเล็กนะไม่ยุ่งกับใครเลยกินแต่กุ้ง ก็ ช่างมันตอนนั้น <laughs> แล้วก็อันนี้นะครับ ดาริโอ จริงๆมันไม่ใช่ปลาหมอแคะนะมันเป็นพวกปลาตระกูลแบบ บาดิส ดาริโออะไรพวกเนี้ยมันเป็นคล้ายๆปลาหมอของบ้านเรา บางคนเขาก็ไปเรียกปลาหมอแคะแต่จริงๆมันไม่ได้เป็นสกุลชิคลิดนะมันเป็นพวก เหมือนพวกเสือปลาเสือไอเนี่ยปลาเสืออะไรนะปลาหมอช้างเหยียบอะไรพวกเนี้ย พวกปลาเสืออะไรอะ ปลาเสือไอของภาคใต้อะไอพวกนั้นนะ นั่นแหละจริงๆมันไม่ใช่ชิคลิดเป็นบาเดีย ดาเอนะครับ ก็มี เลี้ยงพวกบาดิสฟ้า บาดิสอ่ะ กับบาดิสสยามเอซิดแต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นใครเอามาขายเลยนะไม่เห็นใครเพาะด้วย ยังมีพวกดาริโอสีแดงของอินเดียตัวเนี้ยตัวในรูปเนี่ยก็ ไม่มีมาขายนานแล้วนะมีแต่พวกบาดิสพม่าตัวต่อไปอันเนี้ย แล้วก็ไม่ใช่บาดิสพม่าแบบตอนแรกด้วยนะมีแต่ Black Tiger บาดิส ไอ้ Black Tiger ดาริโอตัวเนี้ย ไม่เคยเห็นมานานเลยอะ นานมาก ไม่เห็นอีกเลย แล้วก็กลับมาสกุลที่เป็นปลาหมอแคะจริงๆนะครับ ของ อเมริกาใต้ตัวก็ เทียนนาคาร่าแคนดิดี้นะครับเล็กที่สุด เล็กสุดแล้ว ไอตัวนี้ไม่ค่อยยุ่งกับกุ้งด้วยนะแต่ว่า ไม่เห็นนานแล้วนะ ไม่มีใครเพาะเลย อันนี้ไปถ่ายรูปมาจากตู้รุ่นพี่มาก่อน ไม่ค่อยเคยเห็นใครเพาะเลยเดี๋ยวนี้ หายไปเลย หายไป แล้วก็อีกสกุลนะครับ มาอันนี้โหดหน่อย ไอวานาคาร่าอะโดเกต้านะครับ มันอีวานาคาร่าหรือว่าไอวานาคาร่าก็ ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้ถามเพราะว่า accent ออกไง อันนี้ดุหน่อยตัวใหญ่ เอาจริงมันไม่แคะนะโดเกต้าเนี่ยมันไม่แคะนะมันใหญ่นะ ก็สีเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวผู้หน้าแดงอันนี้ตัวเมีย ตัวนี้มันจะแพงที่สุดนะของบรรดาปลาหมอแคระ ตัวเป็นหมื่นเลย คู่เป็นหมื่นเลยเมื่อก่อน แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีแบบราคาย่อมเยาลง อะไรเงี้ย แล้วก็มาสกุลของแอฟริกานะครับที่เคยเลี้ยงก็อย่างที่บอกคือเบวิก้าโคมิด พาวเชอร์นะครับ เป็นปลาที่ถูกที่สุด ของปลาหมอแคระแอฟริกา คนเพาะได้เยอะมาก มันจะมีพวก Nigerian Red มีพวกตัวอื่นๆอีกเยอะเลยหลายสกุลแต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีใครเลี้ยงเท่าไหร่ไม่ค่อยมีใครอยากเพาะเอามาขาย พวกนี้มันกินกุ้งเก่งกว่าพวกอพิโตเยอะเลย ตัวใหญ่กว่าเยอะด้วยแล้วชอบขุดตู้นิดหน่อย แล้วก็อีกตัวนะครับ ที่เคยเลี้ยงนาโนโคมิด นาโนโคมิดอะไรก็ไม่รู้เจ้าเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันชื่อ มันตัวนี้มันน่ารักดีเล็กๆน่ารัก ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่ามันชอบขุดตู้แค่นั้นแหละเลยไม่ค่อยชอบมัน นี่ก็เป็นปลาหมอแคระนะครับที่เคยเลี้ยงมาทั้งหมด ที่เอามาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาไตรฟาสกลับมาเลี้ยงกันรำลึกความหลังกันซะหน่อย นะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ พอดีร้านเพื่อนผมเข้ามาขายพอดี เดี๋ยวไปที่ร้านกันเลยดีกว่า
นั่นไง
กลับมาแล้วนะครับเราจะเอาปลาหมอแคระไตรฟาสมาปล่อย นี่ ผู้หนึ่งเมียสองเพราะว่า เขาเหลือ ก็เลยขอซื้อเข้ามาด้วยเลย ก็ปรับน้ำเหมือนปลาปกตินะครับ ตู้เรามี CO2 เราก็ต้อง เขามัดมายังไงวะเนี่ย ไอ มันอะไรยังไง โอเค แกะมือเดียวมันจะยากหน่อย โอเค โอเค นี่ตัวผู้ สีฟ้าครีบแดง มีครีบแดงที่ครีบมีกระโดงนะ ตัวเมียมันก็ฟ้าเรื่อยๆนะ แต่มันจะเหลือง อ่ะ ปล่อยน้ำเข้าไป เติมน้ำเข้ามาในถุงนะครับ แล้วก็ลอยทิ้งไว้นะครับ ค่อยๆปรับ ให้เขาชินกับคาร์บอนนะครับ แล้วค่อยปล่อย ไม่งั้นมันจะลอยคอนะครับ แล้วก็ตายนะครับ ปลา อย่างที่บอกนะครับ อ่ะ แล้วเราก็ลอยไว้สักพักนะ แล้วเราคอยเติมน้ำเข้ามา นี่ ปลาอื่น อุ้ยบูเสพหลุดยังไม่ได้ติดเลย ตู้นี้มีหมอแคระอยู่ตัวหนึ่งนะ แต่อยู่ไหนละอ๋อนี่ไง มาละไบเทียเนต้า นี่ อันนั้น trifasciata ไบเทียเนต้าจะมีกระโดง อันนี้ไบเทียเนต้าเปรู มีตัวเดียวนะครับ เพราะตัวเมียเขาตายไปแล้ว เขาไม่ผสมข้ามกันนะ พวกใครพวกมัน ผมจะชอบเลี้ยง ปลาหมอแคระที่มันมีกระโดง ไตรฟาสก็มีกระโดง ไบเทเนต้าก็มี หลบไปไหนละ อ๋อ อยู่นี่ คือ เขาจะชอบหลบหลบ หลบอยู่ตาม หลบอยู่มุมนี้ เดี๋ยวเราปรับน้ำสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อ ว่าเขาลงตู้ไปแล้วจะเป็นยังไง นี่ Rainbow Emperor ออกมาด้วย นี่ มันจะต่างกับ Emperor ธรรมดาอย่างนี้ Rainbow มันจะมีรุ้งๆ เห็นไหม ตาแดง Emperor ธรรมดาตาฟ้า แล้วก็เป็นอย่างนี้ เป็นคาดดำกับมีสีน้ำเงินน้ำเงิน มี Rainbow Emperor ตัวหนึ่งนะ ตู้นี้ มี Rosy Tetra ออกมาต้อนรับใหญ่เลย ก็ยังคอยเอาน้ำเข้าไปอยู่นะครับ ก็ ประมาณนี้แหละ ก็ ปรับมา หลายนาทีแล้วนะ 10 กว่านาทีได้แล้วมั้ง ก็เดี๋ยวเราจะปล่อยเขาไปเลยนะ อ่ะไป อุ้ย ติด ไม่ชอบถุงแบบเนี้ย แต่ถุงแบบนี้มันใส่อากาศได้เยอะดีนะ อัดลมได้เยอะดี ถุงมันทรงสูง อ่ะไปลูก ปะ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  ปะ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  ปะปะ ปะปะ โอ้ยน้องมันตักตะไคร่แขมมาให้ด้วยว่ะ โอเค โอเค ไปไปไปลูก ไป ไปไปไป มายังเนี่ย อ่ะ ไป ตัวเมียไปไหนแล้ว เห็นแต่ตัวผู้ มาดูเจ้าถิ่นสิ เจ้าถิ่นอยู่ไหม ไม่เห็น ไปหลบแล้ว ไปหลบซะแล้ว ไม่เห็นแล้ว หมอแคะตู้ไม้น้ำรกๆแบบนี้นะครับ มันจะหลบ แล้วก็ ออกมาบ้างนะครับ เวลาเราให้อาหาร หรือว่าว่ายออกมาโชว์ตัว หรือว่าเวลาที่เขา เลี้ยงลูก เนี่ยมันจะมีซอกมีรูให้เขาไปทำรังได้เยอะดี ตู้ไม้น้ำนะ แต่ถ้าเฉพาะพันธุ์จริงๆนะ น่าจะเลี้ยงในตู้ต่างหาก แต่ว่าผมชอบเลี้ยงในตู้ไม้น้ำมาแต่ไหนแต่ไรละ มันจะสวย แล้วตอนนี้มันก็หายไปแล้ว เหลือแต่ใบเทียตัวประจำ ตัวโปรดนะ ยังอยู่ มันคุ้นชินตู้แล้วมันก็เลยออกมานะ แต่ว่าปลาใหม่ไตรฟาสมันก็ ไปไหนของมันแล้ว เดี๋ยวมันก็คงไปหา ทำรังทำฮาเลมกันเองอะ่ะ ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปสอนมัน เราจะไม่สอนปลาว่ายน้ำ เดี๋ยวมันไปจีบสาวกันเอง ไปไหนซะแล้ว โอเคนะครับ เมเต้เตต้ากับ อะไรนะ เฟรมเตต้านะ โอเค เมื่อกี้ไตฟาสอยู่ตรงนี้ เอาหายไปไหนอีกแล้ว คงจะเจอที่ทำรังเขาแล้วครับ ยงดงมอสตรงเนี้ย เขียว เฟิร์นทอนะครับ ทอกับมอสนะครับ คิดมาดกับบาซิเลียน น่าจะบาซิเลียนนะ ไม่น่าใช่มินิเพิร์ลหรอกนะ หรือเปล่าวะ ดูไม่ออก มีหญ้ากระดาษมาติดด้วยนะ ตู้นี้มันดีอ่ะ มันใหญ่ดี มันใส่ปลาเดี๋ยว มีบัวกระต่ายแดงนะครับ บัวกระต่ายธรรมดาก็อยู่ในนี้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไฟใหม่แล้วนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ไดฟ้าหายไปอีกแล้ว ไม่เห็นแล้ว หลบไปแล้ว นี่ออกมาแล้วไตรฟาส มาหน่อยมาหน่อย ตื่นอยู่นะครับ เพราะ ใครทำยักษ์กระดาษหลุดวะ <laughs> ยังไม่ได้ปักใหม่เลย ขี้เกียจ นี่ อยู่แต่หลังตู้อ่ะ สีฟ้าสวยดี น่าจะปลาเพาะในนะ ราคาไม่ได้แพง แต่ตัวเมียไม่เห็นเลยอ่ะ เห็นแต่ตัวผู้ ถ้ามันทำรังนะครับ เดี๋ยวจะมีตอนอัปเดตนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับ แต่ ปลาเยอะขนาดนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ลูกหรือเปล่านะ เพราะว่า แต่มันก็รกอยู่นะ ตู้เนี้ย ขนาดกุ้งยัง ปลายังไม่โดนกินเลย ยังไม่โดนปลากินเลยกุ้งอ่ะ ก็น่าจะรอดนะ ขอให้รอดนะ อันนี้คิตตันมอสเป็นดงเลย เลี้ยงนานนะกว่าจะได้เนี่ย แล้วทำไมมันมีมอสอื่นมาติดอีกแล้ววะ <laughs> เกลียดจริงเลย โอเคนะครับ อ่ะ อุ๊ย ออกมาแล้ว เอาไปไหนอะ เห็นไหม เห็นไหม เออ อยู่ตรงนู่น ขี้อาย ยังไม่ชิน นี่
ไปไหนละ ก็ คลิปนี้จบเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ตอนที่เขาเริ่มทำรังหรือว่าอาจจะ นี่อยู่นี่หรืออาจจะเอา หมอแคระชนิดอื่นมาเพิ่มนะครับ นี่มาใกล้ๆอาณาเขตใบเทียอ๋อนี่ไงตัวเมียอยู่นี่ ตัวเมียอยู่นี่ นี่เจอกันแล้วตัวผู้ โอ้ยตู้ตรงนี้ไม่ได้ขัดอ่ะ เลยไม่ค่อยชัด นี่ตัวเมียอยู่นี่ ก็เดี๋ยวถ้าเขาเริ่มจับคู่นะครับเดี๋ยวจะมีภาคต่อนะครับ แล้วก็ถ้ามีชนิดอื่นมาลงก็อาจจะเอามาลงนะครับหลายๆชนิด เดี๋ยวนี้หมอแคระหาเลี้ยงยากมากเลยอะ แล้วเดี๋ยว พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ